สวัสดีผมจะมาจะมาทำตามคอมเมนต์อันนี้ครับ ตามนี้เลย อันดับแรกให้คุณเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Chrome แล้วกันนะครับ อันดับที่ 2 กดไปที่แท็บ Search ครับ แล้วจากนั้นก็ search คำว่า CurseForge แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็กด search เลยครับ อันดับที่ 3 ให้เราจิ้มไปที่เว็บไซต์ CurseForge อันแรกตรงนี้เลยครับ เว็บไซต์ก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ และอันดับที่ 4 ให้เราพิมพ์ search ตรงช่องนี้เลยครับ พิมพ์ search คำว่า Minecraft Bedrock ครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ อันดับที่ 5 เรากดจิ้มตรงรูป Minecraft Bedrock ตรงนี้นะครับ ไซต์ก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ สุดท้ายนะครับ อันดับที่ 6 ถ้าคุณอยากจะ search อะไรครับ อยากจะ search add-on หรือ resource pack อะไร ให้กดตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ keyword หรือชื่อ add-on หรือ resource pack ที่คุณต้องการไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จมันจะขึ้น add-on หรือ resource pack หลายตัวเลยนะครับ คุณก็เลื่อนหา add-on หรือ resource pack ที่คุณต้องการเลยนะครับ มันก็จะมีหลายๆหน้านะครับ อย่างเช่นอันนี้มีทั้งหมด 27 หน้านะครับ ก็เลื่อนหาเลยนะครับ ซึ่งไอตัวเว็บไซต์ CurseForge นี่ครับก็รวบรวม mod ของเกมอื่นๆไว้ด้วยนะครับ ตามที่คุณเห็นภาพไปเลยนะครับ ตามนี้เลย คุณอยากรู้ว่ามี mod ของเกมไหนบ้างนะครับ คุณก็สามารถไป search ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ